สวัสดีครับอรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันฮะวันนี้มาดู ตัดปาล์มแปลงดามี่อายุ 19 ปีกันนะครับมาดูกันครับ วันนี้มาตัดปาล์ม แปลงดามี่นะฮะ สายพันธุ์ดามี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งในดวงใจนะฮะ ทลายใหญ่นะฮะ ขออภัยนะฮะวัดด้วยรองเท้านะฮะ ทลายนี้น่าจะสัก50หรือ60กิโลนะ รูปทรงรูปหัวใจนะสวัสดีน้องสายแก้ววิทวัฒน์ด้วยครับ แปลงนี้หนูค่อนข้างเยอะนะฮะ แปลงนี้ไม่มีคูน้ำนะฮะ ใช้ การวางทางใบระหว่างแถว แล้วก็มีระบบน้ำสปริงเกอร์นะฮะ มีหัวสปริงเกอร์ ทุก3ต้น ก็มี1หัวนะฮะ แต่ปีนี้แทบจะไม่ได้ใช้งาน สปริงเกอร์เลยนะฮะเพราะว่า ฝนตก สม่ำเสมอตลอดทั้งปีนะฮะ ปาล์มอายุมาก ข้อได้เปรียบก็คือทลายใหญ่นะเห็นไหมฮะ นี่2ทลายนี้ก็ 40-50 กิโลแล้วฮะ สวัสดีคุณซอนย่าวาเลนติโนนะฮะเพิ่งพูดคุยกันเรื่อง ใส่ปุ๋ยนะฮะ คืออันนี้เป็นแนวคิดของผมนะฮะเอาไปใช้ หรือว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นแย้งก็ได้นะฮะ คือ การที่เรา เก็บเกี่ยวหรือเราตัดปาล์มวันนี้นะฮะ มันเป็นผลลัพธ์หรือผลพวงของการ บำรุงหรือใส่ปุ๋ยในอดีตนะฮะ และการที่เรา ดูแลใส่ปุ๋ย วันนี้เช่นกันนะฮะ เราไม่ได้หวัง หรือว่าคาดหวังผลลัพธ์ของเดือนหน้าหรือว่า อีก 2-3 เดือนข้างหน้านะฮะ เราคาดหวัง ที่จะได้ผลผลิต อีก2 ปีข้างหน้านะฮะ แต่ทีนี้ เรา ทำสวนปาล์มนะฮะ รายได้ทางเดียวของเราก็คือ การตัดปาล์มไปขายฮะ และ เท่าที่ฟังพี่โสรสนะฮะก็ มันจะมีกราฟหรือมีตาราง การออกทลายหรือการสร้างทลายของปาล์มน้ำมันนะฮะว่า จริงๆแล้วปาล์มน้ำมันเขาสามารถสร้าง ทางใบหรือว่าสร้างทลายได้ ปีละ24ทางใบนะฮะก็คือเฉลี่ยก็คือเดือนละ2ทลายนะฮะแต่จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องถึงกับให้ออกต้นละ24ทลายฮะ เราขอแค่ สักครึ่งเดียวนะฮะ12ทลาย ถ้าทลายละ20โลฮะ12 2 24ฮะ ก็240กิโล ก็ตีว่าไร่ละ22ต้นนะฮะก็ไร่หนึ่งประมาณ5ตันแล้วฮะเห็นไหมฮะ สวัสดีคุณธีระอินทรโชติด้วยนะฮะ แทงเนนแทงนะฮะ เดี๋ยวของคุณธีระอีกไม่กี่ปีก็ทลายใหญ่แบบนี้นะฮะถ้าบำรุงดีๆนะฮะ แต่เงื่อนไข ของปาล์มมันก็มีอยู่แค่นั้นละฮะก็คือปาล์มถ้าเรารู้ธรรมชาติว่าเขามีความสามารถในการ ให้ทลาย ได้ปีละ24ทลายนะฮะ ทีนี้มันอยู่ที่เจ้าของแล้วฮะมันอยู่ที่ตัวเจ้าของนะฮะว่า คุณให้โอกาส ในการออกทลายของต้นปาล์ม มากแค่ไหนนะฮะ ถ้าคุณ ดูแล หรือใส่ปุ๋ย ไม่ครบไม่พอนะฮะ มันก็เหมือนกับเรา ตำเครื่องแกงนะฮะหรือทำกับข้าวนะฮะมันไม่ถึงเครื่องนะฮะมันไม่ถึงพริกถึงขิงภาษาแม่ครัวนะฮะ นั่นหมายความว่า คุณไม่สามารถที่จะคาดหวังผลลัพธ์หรือว่าความอร่อยได้เลยนะฮะ เพราะมันไม่ถึงเครื่องนะฮะ แต่ในทางกลับกันนะฮะถ้า คุณดูแลเอาใจใส่ ดูแลจัดการใส่ปุ๋ยต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะฮะ มันเหมือนกับการ ออมเงินนะฮะผมเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่า คือยิ่งถ้าเรา ทำสวนตั้งแต่แรกๆนะฮะเราปลูก ตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วเราใส่ไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ต้องจ่ายเงินก้อนนึกออกไหมฮะ เราเหมือนกับว่าสะสมเงินในต้นปาล์มเราอะฮะ โดยการเอาปุ๋ยไปใส่ ในต้นปาล์มนะฮะเพื่อให้ ต้นปาล์มเอาไป สร้างลำต้นสร้างใบสร้างตาดอก และ สุดท้าย ภายใน2ปี ต้นปาล์มก็จะออกทลายมาให้เราได้เก็บเกี่ยวนะฮะ ก็เลย เป็นแนวคิดนะฮะว่าทุกครั้ง ที่เราใส่ปุ๋ยนะฮะให้เราท่องไว้นะฮะ จ่ายเงินวันใส่นะฮะ ค่อยไปเอากำไรวันเก็บเกี่ยวนะฮะ อย่างเช่นวันนี้เหมือนกันนะฮะวันนี้ผม ได้กำไร เพราะวันเป็นวันเก็บเกี่ยวนะฮะ แต่ไม่ใช่เป็นผลลัพธ์จากการใส่ปุ๋ย ของปีนี้นะฮะอันนี้เป็นผลลัพธ์ของ การใส่ปุ๋ยเมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนั้นถามว่า ผมไม่ได้สนใจนะฮะว่า อีก2 ปีข้างหน้า ราคา ปาล์มทลายที่ได้นะฮะ จะเป็นราคากี่บาทนะฮะ ไม่มีใครรู้นะฮะ และตอนนั้น ผมก็ไม่ได้ หนักใจว่าราคาปุ๋ยจะกระสอบละกี่บาทนะฮะเพราะว่า หักลบบวกลบคูณหารแล้วมันมีกำไรทุกปีนะฮะ การที่เรามีผลผลิตดีๆถึงแม้จะ ซื้อปุ๋ยแล้วหักค่าใช้จ่ายมันก็ยังเหลือทุกปีนะฮะ แม้ปีที่กิโลละ2 บาทกว่าก็ยังมีกำไรนะฮะ มันก็เลยทำให้ผม ไม่ได้กังวลกับการที่จะซื้อปุ๋ยนะฮะ และปีนี้ก็เช่นกันนะฮะหลายคนบอกว่าโอ้ยปุ๋ยกระสอบละจะ 2,000 บาทแล้วฮะ จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อปุ๋ยนะฮะ ก็เอาเงินที่เรา ตัดปาล์มนี่แหละฮะ ขอยกตัวอย่างคุณ ชุติมานะฮะ แนวทางแนวคิดของคุณชุก็คือ รายได้จาก การขายปาล์มนะฮะให้เก็บ 30% นะฮะ เอามาไว้ซื้อปุ๋ยนะฮะ เนี่ยถ้าทำแบบนี้ ยังไงก็ได้ใส่นะฮะคือคิดเพื่อ คิดและหาวิธีการเพื่อจะได้ ให้ต้นปาล์มได้กินปุ๋ยนะฮะ เราไม่ไปหาหรือว่าไปหาแนวคิดที่จะประหยัด คือจริงๆการประหยัดการใส่ปุ๋ยมันไม่ใช่เป็นวิธีที่ แก้ปัญหานะฮะ ในช่วงปุ๋ยแพงหรือปาล์มถูกนะฮะ ส่วนตัวนะฮะ ปีที่ปาล์มราคาถูกผมทำไมผมยังได้กำไรเพราะผมมีผลผลิต เยอะนะฮะ สังเกตดูนะฮะปีไหนราคาถูกเนี่ย ปีนั้นก็ผลผลิตจะออกเยอะนะฮะของผม ผลผลิตออกเยอะ ก็เลยทำให้ ต้นทุนเราต่ำ จริงๆผลผลิตเยอะต้นทุนจะต่ำนะฮะไม่ใช่ ต้นทุนต่ำแล้วจะเพิ่มผลผลิตได้นะฮะ การลดปุ๋ยเราไม่สามารถที่จะลด ถ้าเราต้องการจะเพิ่มผลผลิตนะฮะ ให้มองมุมกลับนะฮะก็คือทำผลผลิต ให้ได้เพิ่มนะฮะ ด้วยการใส่ปุ๋ยนะฮะแล้ว ต้นทุนของคุณจะลดลงนะฮะ ต้นทุน มันมีวิธีคิดก็คือเอารายจ่ายทั้งหมดหารด้วย น้ำหนักทลายทั้งหมดนะฮะ หลายๆครั้งคนก็จะงงนะฮะว่า ใส่ปุ๋ยเยอะรายจ่ายเยอะแล้วต้นทุนมันจะลดได้ยังไงนะฮะ ลองเปรียบเทียบดูนะฮะการที่ใส่ปุ๋ยน้อยหรือ ไม่ค่อยดูแลนะฮะและผลผลิตก็ได้น้อยด้วยเนี่ย ต้นทุนต่อกิโล ของแปลงนั้นจะเยอะกว่า แต่ถ้าเราดูแลจัดการดีๆนะฮะ ผลผลิตออกเยอะ แปลงที่ได้เยอะเนี่ยต้นทุนก็จะต่ำนะ โอเคนี่ก็เป็น ระบบน้ำนะฮะใช้น้ำบาดาลนะฮะสูบ ใส่แท้งนะฮะ มีสองฝั่งเลยนะฮะ นี่ก็เป็นการลงทุนทั้งนั้นฮะไม่ได้กังวลว่า ลงทุนแล้วจะไม่คุ้มหรือขาดทุนนะฮะ มีแต่มองว่าถ้าเรา มีโอกาสนะฮะ เรามี เงินทุนที่เพียงพอที่จะลงทุนนะฮะเราต้องทำนะฮะเพราะเรา เป็นคนเลือกเองนะฮะกับอาชีพนี้นะฮะโอเคครับผม วันนี้ก็มา สวัสดีทักทายกันนะฮะ ไว้ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ก็ มาไลฟ์สดเพื่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะให้กำลังใจกันนะฮะสำหรับ ทั้งคนที่เพิ่งมาทำนะฮะทั้งคนที่ทำอยู่นะฮะ และก็ คนที่รู้สึกท้อแท้ท้อถอยกับราคาที่ลดลงมานะฮะแต่ในอดีตนะฮะ ราคา 5-6 บาทนี้ถือว่าดีมากนะฮะแต่พอเราเคยได้10 บาท12 บาทแล้วพอมันลงเหลือ ครึ่งเดียวนะฮะมันก็ใจหายนะฮะแต่จริงๆถ้าจดบันทึกทำบัญชีตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ปีนี้ก็ยังถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับ คนปลูกปาล์มนะฮะ ก็หัวใจรัวๆเป็นกำลังใจกันนะครับผม สวัสดีมีเงินใช้ ไม่เจ็บไม่จนทุกคนเลยนะครับอรรณพ สุราษฎร์โค้ชปาล์มน้ำมันครับสโลแกน เรารักปาล์มปาล์มรักเรานะฮะ ครับผม สวัสดีคุณจรูนนะฮะ